วันนี้ผมพามาร้านกาแฟร้านหนึ่ง อ่าขวามือไปแยก สันดูนะครับสันดูหรือต้นดูนั่นแหละแล้วก็บางคนก็เรียกแยกกองเสลียมผมเรียกแยกจังนักนะครับถ้าซ้ายมือไป แม่ออนครับไปน้ำพุร้อนสันกำแพงไป แม่กำปองได้นะครับ ขวามือนี่ไปเข้าเมือง ใกล้ๆกันนี่ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่ ใช้คำว่าตูบอยู่แล้วครับตูบตูบแปลว่ากระท่อมตูบภาคเหนือนะครับแปลว่ากระท่อมแต่เขาเล่นคำนะครับ ตูบคอฟฟี่ก็คือ เดี๋ยวนะ YouTube YouTube ก็คือ YouTube YouTube Coffee Slow Bar ก็ พี่ทำไมถึง slow bar นะ
ก็มันเป็นสไตล์ของทางร้านนะครับ ทางร้านเราจะไม่ใช้อ่าไฟฟ้าในการทำชาหรือว่ากาแฟจะเป็นเครื่องแบบทำมือรักโลกครับผม ก็คือจะเป็นชงสดเลย
อ๋อ ก็คือก็คือไม่ได้ใช้ไฟฟ้า slow bar slow life เลยชีวิตนี้
ใช่ ครับผม slow life เลย
เมื่อกี้ผมสั่งชาเนาะผมสั่งชาแดง
ครับผม
ชาแดงก็คือทำใช้
ทำจากหม้อ Moka Pot ครับผมตอนนี้กำลังฮิตเลยครับ
ใช้ใบใช้ใบสดชาเออใช้ใบชาทำชงด้วย
ใช่ครับผมใบชาสดครับ
ไม่ไม่ได้ใช้ผง นี่ดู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 พาดู สรุปแยกไฟแดงใกล้ๆนี่แยกอะไรนะครับ
แยกอ่าสี่แยกต้นดู่ครับผม
สี่แยกต้นดูนะครับ ก็เลี้ยวขวาไปสี่แยกต้นดูถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปแม่กำปองไปแม่ออนไป สันกำแพงนะครับ ร้านเปิดกี่โมงนะพี่
อ่าเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นครับผม
เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นทุกวัน
ทุกวันครับ
ยกเว้นวันที่พี่ไปออกทริป
ใช่ครับ <laughs> อาจจะมีแบบไปตามล่าหาเมล็ดกาแฟบ้าง
<laughs> อ๋อ อ๋อพี่เขาสายสายอ่าเนี่ย คอกาแฟมาขายกาแฟอ่ะรับรองว่า ถึงถึงเครื่องแน่นอน
มีให้เลือกครับไม่ว่าจะเป็นคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย
มีเพจด้วยเนาะมีเพจของร้านด้วย
มีเพจของร้านครับติดตามได้ที่เพจร้านบน Facebook ครับชื่อ YOUTUUB Coffee ครับ
YouTube Coffee ครับนี่ครับ ก็เล่นคำนะครับเป็น YouTube Coffee นี่เลยครับ อ่าไม่ได้ใช้ไฟฟ้าด้วยเนาะ
ครับผม
slow bar ก็ใครจะไปเที่ยวแม่ออนหรือแม่กำปองแวะได้ครับลองมาแวะชิมดู ก็ slow bar จริง มา slow life ได้นี่ครับที่ผมอยากให้ดู ภาคกลางเขาเรียกอะไรนะ อ่า ฟากเนาะเรียกฟาก เถียงคำไม่ตกฟาก หรือเวลาตกฟาก เมื่อกี้ได้ข้อมูลแล้ว พี่เขาบอกว่าอะไรนะ
ครับก็ คือการตั้งหม้อมกกะพอตนะครับผม
นี่เลยพี่ พี่ขออ่า
ครับก็คืออ่าตัวนี้จะเรียกว่าหม้อมกกะพอตนะครับก็คือหม้อเป็นแรงดันนะครับผม ก็คือ
หมายถึงตัวนี้ใช่ไหม
ครับขั้นแรกก็คือจะเป็นการเติมน้ำใส่ในหม้อนะครับแล้วก็ นำ อ่าผงกาแฟที่บดเสร็จแล้วครับผมใส่ ลงไปแล้วก็ ประกอบแล้วก็ตั้งบน อ่าเตาไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าหรือว่าเตาแก๊สนะครับผม ก็ไม่ควรให้โดนไฟโดยตรงนะครับไม่งั้นจะทำให้กาแฟหรือชาของเราที่ออกมาไหม้แล้วเกิด ขมหรือว่าฝาดได้ครับผม ควรจะตั้งแบบ อ่าหลบๆหรือว่าหลังๆหน่อยอะครับผม ครับผม
อ๋อเนี่ยให้มาละ
แล้วพอได้ความร้อนได้ที่นะครับก็กาแฟก็จะออกมาทำให้มีรสชาติแล้วก็กลิ่นหอม ครับผมเป็นอ่าลักษณะเฉพาะตัวของตัวมกกะพอตครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่บอกว่ากาแฟสกัดเย็นใช้เวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผม ทางร้านของเราก็จะมีอ่าตัว กาแฟ cold brew นะครับหรือว่า cold brew ที่เรียกเรียกกัน เป็นกาแฟสกัดเย็นนะครับผมจะใช้เมล็ดแล้วแล้วแต่ช่วงนะครับ ก็จะใช้เวลาในการสกัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับถึงจะนำออกมาขายได้ อาจจะมีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมตัว cold brew นะครับผม ขายเป็นขวดครับขวดละหกสิบบาทไม่แพงครับผม
พี่เขาเป็นคนกินกาแฟวันหยุดหรือว่าเวลาที่เขาไปออกทริปก็จะไปแสวงหาเม็ดกาแฟสายพันธุ์กาแฟครับ
ครับผมอ่าก็จะมี อ่าที่ ใน local ก็คือในประเทศของเราแล้วก็มีต่างประเทศด้วยนะครับกาแฟสายพันธุ์ดังๆก็จะนำมาที่ร้านเพื่อให้ลูกค้าได้ ลองกันนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นคั่วอ่อนคั่วกลางหรือว่า คั่วเข้มครับเรามีให้ลูกค้า ได้เลือกทานตามชอบได้เลยครับผม
โอเคนะครับอีกหนึ่งร้านครับผมแนะนำเลยครับ บรรยากาศแบบสบายๆชิลๆมา slow life ได้เลยครับ นี่ครับบรรยากาศในร้าน ที่จอดรถเยอะ แล้วก็เส้นทางที่จะขึ้นไปแม่กำปองแม่ออนนะครับใครขึ้นไปเที่ยวลองแวะมาทางนี้ดูครับ โอเคครับเจอคลิปหน้าครับ คือคือผมมาทำคลิปเสร็จไปแล้วแล้วผมก็นั่งคุยกับพี่พี่อะไรนะครับชื่อพี่
ชื่อบีมครับผม
พี่บีมนะครับใบไม้สระอีมอม้านะครับบีม อ่าพอนั่งคุยเขาอันนี้เครื่องบดกาแฟพี่ลองเปิดให้ผมดูแบบเมื่อกี้หน่อย เราจะเอากี่รอบในการบดกาแฟให้มันละเอียดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเอาละเอียดมากเราก็ปรับได้
ปรับได้เป็นคลิก เขาเรียกเป็นคลิกครับ หรือว่าเป็นครึ่งคลิกก็ได้ ยิ่งตัวแพงยิ่งมีความละเอียดมากขึ้นครับ ก็จะบดได้ทั้งอ่าพวกเอสเปรสโซ่หรือว่าจะเป็น moka pot หรือว่า French press แล้วแต่เครื่องบดกาแฟ แล้วแต่เครื่องกาแฟเครื่องทำกาแฟที่เราจะใช้งานครับผม
การชงกาแฟมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนผมว่าไอชาชาแก้วหนึ่งกว่าจะได้กินของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็สุดยอดละ พอผมมาเห็นการชงกาแฟกว่าจะได้กินกาแฟแก้วหนึ่งนี่ก็เฮ้ยรายละเอียดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่เครื่องบด
ชุดนี้อ่าเป็นของ Kin Grinder ครับผม Kin Grinder เป็นอ่าราคาอยู่ที่ตอนที่ผมซื้อ สองพันเจ็ดร้อย บาท ตัวนี้เป็นชุดเริ่มต้นนะครับ
ชุดเริ่มต้น
ครับผม ก็จะมี
สองร้อยกว่าบาทก็มีใช่ไหม
อ่าหลักร้อยก็มีครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นเฟืองพลาสติก แต่ตัวนี้จะเป็นเฟือง สี่สิบแปด มอมอ เป็นอ่าอลูมิเนียมครับผม จะทำให้บดเอสเปรสโซ่ได้ดีขึ้นครับผม
แล้วก็ตัวเนี้ยเอาไว้ทำอะไรนะพี่
ตัวนี้คือเครื่อง Flair Pro สองครับผม เป็นเครื่องทำเอสเปรสโซ่ช็อตครับสำหรับคนที่รักเกมการกินกาแฟโดยเฉพาะอะครับผม
และอีกอย่างหนึ่งที่มันใช้สองมือกด
สองมือก็คือจะเป็นตัวล็อกเอสเปรสโซ่ครับผม
อันนั้นทำเอสเปรสโซ่โดยเฉพาะ
ใช่ครับผม แล้วแต่สไตล์ในการกินนะครับ
ที่นี่ที่นี่ไม่ได้ขายนะครับ แต่ถ้าจะมาหาข้อมูลหาความรู้มาถามพี่ก็ได้ เมื่อกี้ผมก็ถาม ตัวนี้เป็นอิตาลีนะครับ ตัวนี้พันห้า อันนี้จีนครับ สามร้อยกว่าบาท มีมีหลายเกรดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ของจีนนะครับ ไม่ได้ซีเรียสในการอ่าที่จะรับ เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้ชงชา แต่ถ้าเกิดชงกาแฟจะไม่ใช้ตัวนี้ เมื่อกี้ผมสั่งชาแดง <coughs> ก็อยากได้ความรู้ก็ลองมามาที่ร้านนี้ครับ ลองมานั่งคุยกับพี่พี่บีมเขา ผมอะได้ไปเยอะเลย เหมือนเหมือนกับการชงที่ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะมีเมล็ดกาแฟของเขาต่างหากใช่ไหม
ครับผมก็จะเลือกใช้เมล็ดกาแฟที่อ่าตามใจลูกค้าอะครับเลือกลูกค้าอยากทานแบบไหนอยากทานเปรี้ยวอยากทานขมไม่อยากทานขมอยากได้ช็อกโกแลตอยากได้อ่ากลิ่นดอกไม้สามารถมาเลือกทานที่ร้านได้ครับ
พี่พี่เขาไปเมื่อกี้เขาบอกว่ากาแฟอะไรนะห้วยห้อม
ห้วยห้อมของแม่ฮ่องสอนครับผมที่แม่ลาน้อย
ที่แม่ลาน้อย เขาไปมาแล้วนะครับ ไปชิมไปลองมาแล้ว อ่า เขาบอกว่ากาแฟที่ส่งเมล็ดกาแฟที่ส่งให้
อ่าสตาร์บัคครับ
สตาร์บัคสตาร์บัคคนไทยคนไทยกินไม่ค่อยได้กินครับ ต่างชาติได้กินของดีครับ แต่ว่าเมืองไทยปลูกนะครับ เมล็ดกาแฟที่ดีอยู่ที่
อยู่ที่แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนนะครับห้วยห้อม
ไม่ต้องเข้าร้านอ่าคาเฟใหญ่ๆก็สามารถทานได้นะครับที่นี่
ที่นี่มีด้วย
มีครับผมราคา
พี่แบ่งเมล็ดสายพันธุ์มา
ครับผมราคาก็เริ่มต้นที่สี่สิบบาทครับผมกาแฟหนึ่งแก้ว
อ่า ใช้เมล็ดกาแฟชนิดเดียวที่เดียวกับ สตาร์บัค นะครับ ที่นี่แก้วละสี่สิบบาท อ่า ธรรมดาที่ไหน <laughs> สุดยอด ก็ถ้าอยากรู้เรื่องกาแฟมานะครับ พี่ให้ข้อมูลได้ให้ความรู้ได้เนาะ
ได้หมดครับผมไม่ไม่มีกั๊กครับผม
พี่บีมพี่บีมพี่บีมผมผมนั่งคุย เมื่อกี้ผมจบคลิปไปแล้ว แล้วผมนั่งคุยกับพี่บีมเขา เฮ้ย มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง เป็น เป็นข้อมูลที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย ก็เลยเก็บไว้แถมท้ายคลิปให้แล้วกันครับ โอ้ ชอบ ชอบคำนี้เนี่ย อะไรนะ YouTube YouTube Coffee อะครับ
อ่า YOUTUUB Coffee
อ่า แปลเป็นภาษาเมือง
ของเสียง
ภาษาเมืองนะครับ คำว่า YouTube อยู่ก็คืออยู่นะครับ หมายถึงว่าอยู่ที่ตูบ อยู่ที่ อยู่ที่เพิงเนี่ยครับ ถ้าภาคกลางตูบนี่เขาเรียกอะไรนะ กระท่อม อ่า อยู่ที่กระท่อม ใช้คำว่ากระท่อมง่ายดี เข้าใจง่ายดีเนาะ ชอบจังเลย YOUTUUB Coffee โอ้ นี่คอกาแฟตัวจริงนะครับ ผมลอง ผมลองมาแล้ว แล้วก็ลอง ลอง ลอง ใครอยาก ใครอยากจะมาสัมผัสกาแฟจริงๆ ลองมาดูครับ ไม่ไกลจากในตัวเมืองด้วยเนาะ แล้วถ้าเกิดจะขึ้นแม่ออนก็แวะเลย ง่ายๆเนี่ย ติดริมถนนเลย เลี้ยวเข้ามาที่จอดรถเพียบ เออ ชอบชอบ เข้าท่าดี พี่ก็ไปมาหมดแล้วนะ สวนกาแฟในป่าในดอยแถวๆเนี้ย โอเคครับ จบคลิปครับมาแล้วผมก็เลยอยากลองห้วยห้อม อยาก
อ่าลองให้พี่ดมดูก่อนว่าได้กลิ่นอะไรมั่งก่อนที่จะบด
อืมหอมหอมหอม
มีความหอม
หอม อืม มันหอมจริง อ๋อ ก็จะมีตาชั่งเนาะ
ครับผมเพื่อวัดสัดส่วนกาแฟที่ทานลงไปมันจะได้มาตรฐานนะครับทุกครั้งที่เราชง
มาลองห้วยห้อมแล้วผมวันนี้จะบอกว่าตอนนี้ออกทริปแคมปิ้งส่วนใหญ่กิจกรรมหลักๆที่พลาดไม่ได้ มันจะมีปิ้งย่างกับ อ่าการดริปกาแฟชงกาแฟเนี่ยแหละครับ
พอช่วงที่เราบดก็จะเริ่มมีกลิ่นของกาแฟที่ บดออกมาจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ผมผมยืนอยู่เนี่ยผมได้กลิ่น
ได้กลิ่นใช่ไหมครับ
ใช่ผมผมรู้ว่าผมเข้าใจไปเอง
ครับอันนี้คือกาแฟ กาแฟสดจริงๆครับผมถ้าสดกว่านี้ต้องเคี้ยวเมล็ดแล้วครับ
<laughs> ผมผมนึกว่าผมเข้าใจไปเองผมยืนอยู่ผมได้กลิ่นจริงๆได้ครับ
ได้กลิ่นใช่ไหมครับ
หอมเลยแหละ
มันเป็นเสน่ห์ของกาแฟทำมือครับผม ทีนี้ลองดมอีกทีครับ
หอมกว่าเมื่อกี้
ใช่ครับกลิ่นจะชัดเจนมากขึ้น
หอมกว่าเยอะเลย
อันนี้คือพร้อมที่จะทำเอสเปรสโซ่แล้ว
หอมหอมหอมแบบเฮ้ยหอมแบบชื่นใจอ่ะหอมแบบ เออ เพิ่ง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 เคยเพิ่งเคยดมว่ามันหอมแบบนี้เอง กาแฟ ทุกป่า ทุกสวนแถวๆนี้นี่พี่ก็ไปเกือบหมดละ
ครับผมลองชิมไปเรื่อยครับเพราะว่า ของเราที่ดีๆมีเยอะครับในประเทศ
กาแฟภาคเหนือส่วนใหญ่จะเป็นอาราบิก้าใช่ไหม
ใช่ครับเป็นอาราบิก้า
เพราะว่า
ซะส่วนใหญ่เพราะว่าอาราบิก้าตัวนี้ชอบอากาศหนาว
ชอบอากาศเย็น
ครับ
ถ้าเป็นทางใต้นี่จะเป็น
จะเป็นโรบัสต้าครับผม
โรบัสต้า อ่าเขาเรียกอะไรนะกาแฟจะจะมีคาเฟอีนที่แรงกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ก็ ช่วงนี้เป็น อ่าโบนัสคลิปนะครับเป็นช่วงแถมท้ายคลิปนะครับก็ ถ้าไม่ชอบก็กดข้ามเลยครับ ก็ ผมทำร้านผมทำคลิป YouTube เกี่ยวกับร้านกาแฟจน จนหันมากินกาแฟแล้ว แต่ตอนนี้เพื่อสุขภาพผมก็คือต้องกินกาแฟดำ อันนี้พี่ทำอะไรผมกินนะ
ตัวนี้จะเป็นอ่าอเมริกาโน่ร้อนครับผม
อเมริกาโน่ร้อนอ่า
ทำร้อนได้เย็นได้ครับแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย ตัวนี้จะสกัดจากเครื่องแฟร์โปรสองนะครับผม
แฟร์
ครับผมแฟร์โปรสอง
เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับสำหรับการชงกาแฟ มันไม่ใช่กาแฟถุงละเจ็ดบาทแบบสมัยก่อนเนาะ
ใช่ครับ จะตอนนี้คือคนกินกาแฟเริ่มเหมือนไวน์มากขึ้นนะครับก็คือจะกินแบบว่ารสชาติ บางเมล็ดเนี่ยออกมามีการหมักการบ่มคล้ายไวน์เลยครับผม รสชาติที่ได้ก็จะ อ่าค่ายพวกไวน์หรือว่าเหล้าก็มีครับผม
อ๋ออันนี้เครื่องดริปกาแฟผมว่าจะซื้ออยู่นะเนี่ย
ครับผมดูได้ครับตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นครับ Hario วี หกสิบ ครับเป็นรุ่นยอดฮิตที่เขามาทำกัน
มันก็มีหลายเกรดหลายราคาเนาะบางคนเล่นบางคนเล่นเล่นยี่ห้อมันก็จะราคาก็จะสูงขึ้นไปใช้น้ำร้อนดันลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ อ่าตัวนี้จะใช้น้ำร้อนผ่านกาแฟเข้าไปจะได้ช็อตเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตนะครับ
การทำงานมันก็ลักษณะการดริปก็คือใช้น้ำร้อนผ่านกาแฟลงแต่ว่าตัวนี้ใช้กด
ใช่ครับแต่ตัวนี้จะ มีแรงดันก็คือจะมีเกจแรงดันวัดเราสามารถควบคุมได้อ่าเอสเปรสโซ่เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กันที่เก้าถึงสิบบาร์ครับผมตัวนี้แต่ถ้าเป็นหม้อต้มเนี่ยอ่าจะได้แค่อ่าไม่เกินสามบาร์ครับผม
อืม โอ้โห <laughs> มันละเอียดขนาดนี้เลยเลยเนี่ยเอา
ถ้าเป็นอ่าหม้อของพวกเบเลตินี่คือเขาจะ fix มาเลยว่าแรงดันของน้ำที่กับกาแฟเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดห้า บาร์ครับผมแต่ก็ของบ้านเราก็มีหลากหลายยี่ห้อครับมีของทั้งของไทยของจีนแล้วแต่สะดวกให้เลือกใช้ได้เลยตัวนี้จะเป็นเครื่องอ่าสำหรับทำเอสเปรสโซ่โดยเฉพาะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่เก้าบาร์
ตัวนี้ปกติเราจะกดไปที่ หนึ่งถึงห้า บาร์ช่วงสิบวิแรกครับเพื่อการสกัดกาแฟที่เน้นออกหัวหัวพอได้ประมาณสิบวิแล้วเราก็จะเร่งไปที่เก้าบาร์นะครับจะเริ่มมีกลิ่นหอมเข้ม
ครับกลิ่นกลิ่นมาละใช่กลิ่นมาละ
ขึ้นมา ครับ
เริ่มไปที่เก้าบาร์ละ
จะเห็นได้ว่ากาแฟจะมีทั้ง อ่าสามชั้นนะครับ เป็นตัว hard body แล้วก็
อ๋อ
crema ครับ
เออ
ตัวนี้คือลักษณะของกาแฟที่ดีครับผม ชั้นแรกนี่จะเป็นตัว hard ครับผม จะมีสีดำเข้ม แล้วก็ชั้นกลางจะเป็น body นะครับ แล้วก็ crema ด้านบน
เออ
ตัวนี้คือกาแฟที่ดีต้องมีครบสามตัวนี้
นึกนึกถึงอะไรรู้ป่ะเป็นจริงตามที่ป้ายบอกเลยอ๋อมันอย่างนี้นี่เองเหรออันนี้มันคืออะไรนะอเมริกาโน่
อเมริกาโน่ร้อนครับผม ด้านบนจะเป็นกาแฟเพียวๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาเรียกว่าช็อตเอสเปรสโซ่ครับผม
อ๋อเฮ้ยแบบนี้นี่เองเออไม่เคยสังเกตอ้าวมันเริ่มขึ้นมาผสมมาแล้ว
ครับตอนนี้ก็จะพอผ่านไปสักพักมันตัวกาแฟมันก็จะผสมกันเพื่อที่จะอ่าให้เข้ากันนะครับผม
ไม่ต้องคนเลยอันนี้ยกดื่มได้เลย
ครับผม แต่ตัวนี้จะเป็นช็อตเอสเปรสโซ่นะครับ ถ้าจะกินเป็นแบบอเมริกาโน่ร้อนๆเนี่ยต้องเติมน้ำร้อนเข้าไป
ผมผมขอผมขออเมริกาโน่ดีกว่าครับ
ใช่
โอ้ยไม่เคยสังเกตแบบนี้นี่เองมีวัดแรงดันด้วยดูอ๋ออันนี้คืออะไรลวกแก้ว
ตัวนี้จะเป็นการ warm แก้วกาแฟครับให้มีความร้อนเท่ากับตัวกาแฟ เพราะไม่งั้นเวลาเราเทกาแฟลงแก้วจะทำให้อุณหภูมิของกาแฟของเราเสียไปครับ
<laughs> มันขนาดนี้เลยเนี่ยผมไม่เคยรู้เลยอ่ะเอาละเอียดละเอียดมากแก้วที่จะมาใส่กาแฟก็ต้องวอร์มอุณหภูมิของแก้วโอ้โหโคตรพิถีพิถันเลยแต่ว่าการพิถีพิถันของพี่
ครับผม
มันเจอคนที่กินกาแฟไม่เป็นอย่างผม
เดี๋ยวผมเสิร์ฟให้ครับ
<laughs> โอเคเล่นชาแดงหมดไปแก้วแล้วแบบนี้เหรอ รสชาติรสรสชาติผมไม่รู้นะมันหอมมันหอมมากเลย หอมแบบยั่วยวนจมูกมากเลย แต่ผมไม่ใช่คอกาแฟ แล้วก็ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ แค่แค่ดมก็ชื่นใจละ โอเคสำหรับรสชาติผมผมผมไม่ต้องบอกเนาะเพราะว่าผมไม่ใช่คอกาแฟดูดิ โอเคอันนี้จบคลิปละของจริง